เวลาสวดมนต์ หากเกิดอาการนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่า อย่าตกใจ แสดงว่ามีเทวดามาร่วมสาธุการ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุขแชนแนลวันนี้ ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อเรื่อง เวลาสวดมนต์ หากเกิดอาการนี้ อย่าตกใจ แสดงว่ามีเทวดามาร่วมสาธุการ เนื่องจากเรื่องราวต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ เวลาสวดมนต์จนจิตเข้าสู่สมาธิ ขั้นอุปจารสมาธิ อาการคล้ายเคลิ้มหลับ และจะเห็นอะไรที่อยู่คนละมิติ ถ้าจิตเข้มแข็ง จะถาม และตอบได้ในตัวเอง ว่าสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไร เพราะบางครั้งสิ่งที่เห็นก็ไม่ใช่เรื่องจริง จิตจึงต้องถามว่า ใคร อะไร มาทำไม มันจะมีคำตอบของมันเอง ตัวเองรู้เอง คนอื่น ถ้าเขายังมาไม่ถึงจุดนี้ เขาก็ตอบไม่ได้เช่นกัน ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตให้ดี อาการนี้จะคล้ายกับอาการก่อนที่เรานอนหลับ คือมันจะค่อยๆสงบลง สงบลง ระยะสงบก่อนที่ภาพจะตัด หลับสนิทนั้น ในบางครั้ง เหมือนเราเห็นอะไรต่อมีอะไร เยอะแยะไปหมด แต่จิตไม่ผ่านการทำสมาธิมา มันก็ไม่ไปรับรู้ตรงอาการเห็น แต่ที่คุณผู้ฟังสวดมนต์นั้น คือการทำสมาธิ และจะเกิดอาการเหมือนเปลือกตาหนัก คล้ายกับอาการง่วง แต่มันคืออาการของจิตที่รวมตัวเพื่อเข้าสู่ขั้นอุปจารสมาธิ ขณะแผ่เมตตาไปเรื่อย จิตเข้าตรงจุดนั้น และหยุดลง เมื่อคุณแผ่เสร็จ ระยะเวลาจะไม่นาน ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่จะดียิ่งขึ้น ถ้าก่อนสวดมนต์ สมาทานกรรมฐาน เพื่อให้จิตเราเข้าสมาธิขั้นใดขั้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องไม่แน่ และขณะอยู่ในสมาธิ อย่าพยายามฝืนออกจากสมาธิเอง ควรปล่อยให้จิตตัดออกจากสมาธิ คือจะมีอาการคล้ายกับเราตื่นนอนขึ้นมา ถ้าคุณฝืนออกจากสมาธิเอง สังเกตได้เลยว่าเปลือกตายังหนัก ไม่อยากเลิก แต่จำเป็นต้องเลิก ตรงนี้จะมีอาการปวดหัวตามมาในภายหลังค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องอันตราย ถ้าไม่รู้ทัน สิ่งที่คุณเห็นนั้นคือเรื่องจริง ผีเขารู้ว่าคุณมีบุญจากการสวดมนต์ และจิตของคุณสามารถรับการสื่อสารกับเขาได้ เหมือนคลื่นวิทยุที่จูนตรงกัน หลวงพ่อพระราชพรหมยานบอกว่า ผีจะมาขอส่วนบุญกับคนที่มีบุญให้เขาได้เท่านั้น กับคนที่ไม่มีบุญ ผีไม่มาให้เสียเวลาหรอก เพราะกว่าผีจะรวมพลังให้ติดต่อเราได้ เป็นเรื่องลำบากของผี เทวดาก็เช่นกัน ท่านก็จะมาร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีบุญเท่านั้น เช่น เวลาสวดมนต์ นั่งสมาธิ และแผ่เมตตา บางคนเห็นแล้วตกใจ ไม่ได้ให้บุญ ก็เสียเวลาเปล่า ผีบางตัวก็ร้องไห้กลับไป การเห็นเมื่อไหร่ ให้อุทิศ เป็นภาษาไทยง่ายๆ ว่าบุญที่เราทำมาดีแล้ว ขออุทิศให้ท่าน จงโมทนา ไม่ต้องกล่าวบาลีอะไรทั้งนั้น ต้องเร็วด้วย เพราะไม่งั้น ผีจะสลายไปจากสายตาเรา หลวงพ่อท่านสอนลูกหลานแบบนี้ อุปจารสมาธิ โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อาการของอุปจารสมาธิ คือ ปิติ ได้แก่ อารมณ์ความอิ่มใจ เมื่อทำมาถึงตอนนี้ อารมณ์จะชุ่มชื่นมาก อารมณ์สะอาด เยือกเย็น มีความเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยม ไม่เคยพบความสุขอย่างนี้มาก่อนในชีวิตเลย ตอนนี้เวลาภาวนา ลมหายใจจะเบากว่าปกติมาก อารมณ์เป็นสุข ร่างกายของนักปฏิบัติที่เข้าถึงระดับนี้ ผิวหนังจะนวลขึ้น เพราะอารมณ์ที่มีความสุข แต่อาการทางร่างกายนี่สิ ที่ทำให้นักปฏิบัติตกใจกันมาก นั่นก็คือ 1. อาการขนลุกซู่ซ่า เมื่อเกิดอาการอย่างนี้ หรืออย่างอื่นที่กล่าวถึงต่อไป จะมีอารมณ์ใจเป็นสุข ขอให้ทุกท่านปล่อยอาการอย่างนั้นไปตามสภาพของร่างกาย จงอย่าสนใจเมื่อสมาธิสูงขึ้น หรือลดตัวลงต่ำกว่านั้น อาการอย่างนั้นก็จะหมดไปเอง อาการขนลุกขนพอง ถ้ามีขึ้น พึงควรภูมิใจว่า เราเข้าถึงอาการปิติระดับหนึ่งแล้ว อย่ากังวลอาการของร่างกาย 2. อาการของปิติขั้นที่สองได้แก่ อาการน้ำตาไหล 3. อาการของปิติขั้นที่สามคือร่างกายโยกโคลง โยกไปข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง บางคราวโยกแรงจนศีรษะใกล้ถึงพื้น 4. อาการของปิติขั้นที่สี่ตามตำราท่านว่าตัวลอยขึ้นบนอากาศ แต่ผลของการปฏิบัติไม่แน่นัก บางรายก็เต้นเหมือนปลุกตัว บางรายก็ลอยขึ้นบนอากาศ เมื่อลอยไปแล้ว ถ้าสมาธิคลายตัว ก็กลับมาที่เดิม อย่าตกใจ 5. อาการของปิติขั้นที่ห้าคือมีอาการแผ่ซ่านในร่างกายซู่ซ่า เหมือนมีลมไหลออก ในที่สุดเหมือนตัวใหญ่และสูงขึ้น หน้าใหญ่ แล้วมีอาการเหมือนลมไหลออกจากกาย ในที่สุดก็มีความรู้สึกว่าตัวหายไป เหลือแต่ท่อนหัว อาการทั้งหมดนี้เมื่อเกิดขึ้น อารมณ์ใจจะมีความสุข ฉะนั้นนักปฏิบัติให้ถืออารมณ์ใจเป็นสำคัญ อย่าตกใจในอาการตามที่กล่าวมาแล้วนั้น พอสมาธิสูงถึงระดับฌานก็จะสลายตัวไปเอง ปิตินี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว อารมณ์จะเป็นสุข คือถึงระดับที่สี่ที่จะเข้าถึงปฐมฌาน ต่อไปก็เป็นปฐมฌาน เพราะอยู่ชิดกับอุปจารสมาธิระดับสุดท้าย เมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิขั้นสุดท้าย ถ้าผู้ปฏิบัติไม่สนใจในนิมิต หรือสร้างนิมิตให้เกิดขึ้นไม่ได้ ให้สังเกตอารมณ์ใจ ดังนี้ อารมณ์นี้มีเหมือนกัน ทั้งท่านที่ถือนิมิต หรือไม่ถือนิมิต คือจะมีความรู้สึกว่ามีอารมณ์ตั้งมั่น ทรงตัวดี มีความชุ่มชื่น ไม่อิ่ม ไม่เบื่อในการปฏิบัติ มีอารมณ์เป็นสุข เยือกเย็นมาก ซึ่งไม่เคยพบมาเลยในชีวิต และมีอารมณ์เป็นหนึ่ง กำหนดอารมณ์ไว้อย่างไร อารมณ์ไม่เคลื่อน จากที่ตั้งอยู่ได้นาน ตอนนี้เป็นฌาน อารมณ์ที่สังเกตได้ คือ 1. รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก คำภาวนาทรงตัว ไม่ลืม ไม่เผลอ ไม่ฟุ้ง ไปสู่เรื่องอื่น นอกเหนือจากที่คิดจะภาวนา มีอารมณ์เต็มเปี่ยมด้วยกำลังใจ ไม่อิ่ม ไม่เบื่อ ไม่อยากลุกออกจากที่ มีความสุขหรรษาเป็นพิเศษ ซึ่งไม่เคยมีความสุขใดในชีวิตที่เคยพบมาก่อนเลย มีอารมณ์ตั้งมั่น อยู่ในที่เดียวเป็นพิเศษ หูได้ยินเสียงทุกอย่างชัดเจนมาก ที่เข้ามากระทบประสาทหู เสียงคน หรือเสียงสัตว์ธรรมดา ไม่ใช่เสียงทิพย์ แม้แต่เสียงเครื่องขยาย ที่มีเสียงดังมาก ตอนนี้ได้ยินทุกอย่างชัดเจน ตามปกติ แต่ไม่รำคาญเสียงนั้นเลย ยังคงภาวนา หรือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกได้เป็นปกติ เหมือนไม่มีเสียงรบกวน ลมหายใจจะเบากว่าเวลาปกติ จนสังเกตได้ชัด อาการนี้ท่านเรียกว่า ปฐมฌาน คือฌานที่หนึ่ง การนั่งสมาธิ หรือการสวดมนต์ หรือการเดินจงกรม สามารถนำเราเข้าสู่อารมณ์สมาธิได้ทั้งนั้น เรียกว่า สวดมนต์จนเข้าฌาน หรือเดินจนเข้าฌาน เรื่องนี้ นักปฏิบัติเจอกันมานักต่อนัก ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติ น่าตกใจแต่ประการใด หากเป็นเรื่องดี เพราะถือว่าเริ่มทำสมาธิได้ ในอิริยาบถสี่ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน หรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ จะพูดถึงการสวดมนต์จนจิตเข้าฌาน อันนี้ก็ทำมาแล้ว และทุกครั้งถ้าตั้งใจก็สามารถกำหนดให้การสวดมนต์แต่ละครั้งเป็นการทำสมาธิได้ ซึ่งเมื่อจิตอยู่ในสมาธิขณะสวดมนต์จะมีแต่เรากับบทสวดมนต์ บางคนเห็นตัวหนังสือจากบทสวดมนต์ไหลวนไปมาตามเสียงอ่าน บางคนก็มีจิตดิ่งสงัด เหลือแต่เรากับบทสวดมนต์ จนที่สุดไม่เหลือเรา นี่ก็เข้าสวดมนต์จนเป็นฌาน จิตสงัด อารมณ์เป็นหนึ่ง ถ้าเป็นปฐมฌานก็จะเป็นอย่างที่หลวงพ่อบอก เสียงอะไรจะเกิดขึ้นก็ไกลเหลือเกิน ไม่มีอาการสะดุ้ง ตกใจ จิตอยู่ในอารมณ์สมาธิ บางครั้งเสียงก็จะดังก้อง สะท้อนไปมา เพราะเป็นการพูดด้วยกำลังฌาน อันนี้เป็นน้องๆ อภิญญาที่คนสมัยโบราณเรียกว่า สิงหนาฏ บางครั้งเกิดอตีตังสญาณ ตัวตนในอดีตขึ้นมาสวดมนต์นั้น อันนี้ก็เกิดได้ เพราะเมื่ออยู่ในฌาน จิตจะทำงานได้อย่างเต็มที่ ข้อมูลที่จิตเก็บไว้ ก็จะเปิดผนึกออกมาให้เห็นกันจะๆ ส่วนข้อควรระวังในการทำสมาธิของเหล่านักปฏิบัติ ก็คือ หากมีแต่สมาธิ ไม่มีตัวสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม จะทำให้ไม่สามารถรักษาฌานที่ได้นั้นไว้ได้ จิตจะคลายตัว แล้วเริ่มไหล เกิดอาการเหมือนตกอยู่ในภวังค์ เมื่อภาวะนั้นเกิดขึ้น มีเสียงมากระทบ จะมีอาการสะดุ้ง สะเทือนมากกว่าปกติ เพราะกำลังเคลิบเคลิ้ม ขาดสติสัมปชัญญะ เมื่อเจอบททดสอบของเทวดา เลยสมาธิหาย ควานหากันไม่ทัน เจอแต่อกอีแป้น และหงุดหงิดทันที ทั้งที่เมื่อสักครู่เพิ่งอยู่ในอารมณ์สมาธิ จิตใจผ่องใสอยู่ แป๊บเดียวอารมณ์ขุ่นมัวเสียแล้ว น่าเสียดายนัก วิธีแก้ไขก็คือ ต้องฝึกสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมไว้ มีอาวุธที่ดี เมื่อเจริญสมาธิ กำลังวังชาดีแล้ว สติสัมปชัญญะพร้อมบริบูรณ์ อย่าปล่อยให้ไหลไปกับสมาธิ หรือปิติ หรือนิมิต ด้วยความเพลิดเพลิน เคลิบเคลิ้ม เมื่อเจอเทวดาทดสอบอีก ย่อมสามารถประคับประคองสภาวะจิตให้ทรงอยู่ในอารมณ์สมาธิ รักษาอารมณ์ฌานนั้นไว้ได้ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่เป็นธรรมทาน วันนี้ทางเราได้นำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง ก็ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญกุศลกันแล้ว ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวธรรมะในครั้งนี้ และขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ให้ท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ